สวัสดีครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER DRAGON นะครับโทษทีอาจจะกลับหายไปนานวันเสาร์นะผมวันนี้ผมก็จะมาลงเช่นเคยนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้มีกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป let's go ตอนนี้มีสาวมามองตัวผมนะครับไม่มีอะไรช่างไปเลยครับไป let's go TikTok มาอยู่แถวนี้นะครับไป let's go เข้าไปเลยก็กูเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรมากนะผมนี่นะมีคนขอมาอีกคนนึงเดี๋ยวค่อยกดเจ้าคนนั้นก่อนแล้วครับนี่คือการลงติดตามแล้วก็10 38ผู้ติดตามแล้วก็429ถูกใจแล้วก็18 48นะผมเอาละครับเพราะว่านี่คือจะเป็นตัวอย่างตอนต่อไปของ Kamen Rider Saber นะครับก็จะเจอกับพี่น้องชินไดกับโทมัสนะครับก็จะไปปราบโซโตริอุสกับไอเรดิสเบคิโดนะครับก็ต้องรอตอนต่อไปจะเป็นตอน 43 นะครับยังมีหลายตอนถึงตอนสุดท้ายนะครับก็ไม่ผิดนะครับก็จะรอกันไปนะครับเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ